เสียงปรบมือน้องกระต่ายหน่อยนะครับ
ต่ายครับ เชิญครับ ไปฝั่งผมเลยนะ
เชิญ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 
8 แผ่นป้ายเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ทีมราชบุรีเหลือ2สาวเอ้ย1สาวกับ1ผู้ใหญ่
หนึ่งแก่
นะ 1ผู้ใหญ่เลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ อ้าวมา ตาแกเลือกมา บุตรเลือกมา
เอาดัชชี่ครับ
เขาเชียร์นีเวียเราต้องเลือกนัชชี่ <laughs> คราวนี้เป็นชื่อเพลงเลยนะครับ อย่ามีเพลงผู้ชายนะอย่ามีเพลงผู้ชายนะผู้ชายไปหมดแล้วนะ และเพลงนี้คือ
งดงดงด
เพลงผู้ชายด้วย
ผู้ชายร้องแล้วผู้ชายร้องแล้ว
ผู้ชายร้องแล้วด้วย
ร้องไปแล้ว
เล่าไปแล้ว ยายเอง
อะไรยายอะไรยาย
ยายเอง
โอ้ยโอ้ยเนี่ยนะยาย
ก็มันไม่มีใครแล้วเลือกคุณดูจะลองแทน
โอ้คุณดูร้องแทนไม่ได้ยายโอ้ยโอ้ยพี่แจ้ต้นตำรับ
โอ๊ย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 จะเป็นลม
ใครทำเวร
พี่แจ้ต้นตำรับแล้วเบนชลาทิศมาร้องอีกทีหนึ่ง
ใครทำเวรทำกรรมกับทีมราชบุรีช่วยด้วย
ยาย อายุเท่าไหร่ยายอายุเท่าไหร่
74ค่ะ
74หลานยายอายุเท่าไหร่หลานลูกของลูกเนี่ย
ลูกของลูกก็16
16นี่เขาเท่าไหร่น้องกระต่ายเท่าไหร่
ตั้งแต่12
เอาคิดซะว่าร้องเพลงกับหลานแล้วกันนะ
เอง
เขาแบกน้ำหนักแค่62 กิโลเอง
เอานะยายนิดๆหน่อยๆโอ๊ยโอ๊ยยายต้องเคยฟังอยู่แล้ว
ค่ะ
พร้อมนะยายนะ ยายเต็มที่นะยายนะยายเดี๋ยวมันมีขั้นเดี๋ยวตก
เดินให้ถึงก่อน
โอ้เราก็จะเล่นแล้วจะเล่นแล้วเคยตกมาแล้วด้วยนะ ยายอย่าเล่นมากเดี๋ยวตกจริง
ตกมาแล้ว ไม่ได้เล่นนะคะเล่นจริงๆค่ะจริงๆค่ะ
เอาไม่ได้เล่นนะเอาจริงนะจริงนะจริงนะยายเอาละครับดนตรีมาอย่าแรงเดี๋ยวยายตกใจเชิญโอ้ยโอ้ยจากคุณยายพวง
ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงครูสองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนครวญครางละเมอคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมาละมันอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิม โอ้ จะเป็นเพียงดวงตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า จะเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได้ ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสน โอ้ยเดียวอยากรักเดียวอยากลืมโอ้ โอ้ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนนอนกอดหมอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันหลง ใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไหร่ หากคิดถึง อ้ายโอ้ยอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิววับ ไม่เจอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ เกือบไปแล้ว ดีค่ะ
ไหวไหมยาย
เกือบไปแล้วเกือบลืมเนื้ออีกแล้ว
นี่
เกือบลืมเนื้อ
ยายร้องไปเนี่ยไม่ได้
ยอมรับ
ผมมาสงสารยายก่อนเลยนะแต่ว่าผมฟังไปฟังมาสงสารนักดนตรี
เกือบลืม
ยายแกจะหลงยังวะ นักดนตรีจ้อง
พี่กิ๊กมันเหมือนงานแซยิดผู้ใหญ่แล้วก็เขาก็ขึ้นมาร้อง นี่โอเคลูกหลานก็โอเค
เอานะเอานะเอานะโอ้ยโอ้ย
เอาพี่แอดเลยไหม
เอาพี่แอด
พี่แอดฮะ
ครับ
ครับ
<laughs> ใกล้เคียงนะใกล้เคียงครับ
ครับ
ก่อนอื่นแสดงความยินดีกับคุณยายพวงที่ร้องเพลงจบได้ ผมเหนื่อยแทนครับเหนื่อยแทนแต่ว่าลูกออดอ้อนของคุณยายแม่ย้อนหลังไปสัก50 ปีเนี่ย ถือว่าสุดยอดครับ
สงสัยไม่ธรรมดา
ครับลูกออดอ้อนลูกเสียง
นะ
ครับผมเป็นผู้ชายยังหลงเลยครับ
โอ้โห
ยายจะอายอะไรยายอายพี่อย่าพูดงี้ดิยายอาย ดูดิ
ยายเสียใจแมนยูแพ้
คุณยายเป็นแฟนผมแฟนแมนยูด้วยโอ้โหแฟนแมนยูแสดงว่าแฟนรูนี่ใช่ไหมครับ
แฟนแมนยูแฟนแมนยูแฟนแมนยู
ไม่ใช่แฟนลูนี่ค่ะ
แฟนอเล็กเฟอร์กูสันเนี่ย
แฟนอะไรใคร
แฟนนั่นแหละแฟนผู้จัดการทีม
โอ้
นั่นไง
อเล็กฟูกุสันเลย
ค่ะ
ครับ
อ้าวท่านอื่นครับน้องลุ
ครับ
อ้าวลุลาลุลาลุลาฟังแล้วยิ้ม
ลา
สวัสดียายพวงนะค
ปลื้มไปเรื่อย
สวัสดีค่ะ
ะ ก่อนอื่นต้องขอชมเพราะว่าจริงๆการเป็นนักร้องเนี่ยคำว่า entertainer เนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ค่ะ
ก็คือคุณยายเขาเป็น entertainer จริงๆเพราะว่าสังเกต
ครับ ร้องไปฮาตลอดนะฮะ
หาความเพราะไม่มี
โอ้เพราะโอ้ยบ้าใครว่ายายร้องไม่เพราะหวาย
เขามีแต่คิดตรงกันว่าหาฟังได้ยากไม่รู้คราวหน้าจะได้ฟังเปล่า
ไม่นะคือเขามีเอกลักษณ์ที่ใส่ลงไปในวิธีการร้องคือจริงๆโอ๊ยโอ๊ยมันเป็นถือว่าเป็นเพลงสตริง
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะคุณยายแอบใส่ลูกทุ่งเข้าไปด้วยนิดนึงตรงเนี้ยที่มันน่าสนใจ
ฮะ ร้องเป็นเลกเก้เลยขัดจังหวะตลอด
ไม่พี่แต่ตรงที่แกร้องว่าโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยพวกเราก็ใจแป้วว่าเอ้ยโอ๊ยในเพลงหรือโอ๊ยของจริงวะ
ยายเอาอยากฟังเรื่องจริงป่ะ เมื่อกี้หลานบอกยายปวดขาใช่ป่ะ
ปวดขาค่ะ
ทำไมอะยาย
ไอ้โอ๊ยเนี่ยจริง
โอ๊ยจริง
แกยืนนานไม่ได้
พอร้องไปแล้วยืนไม่ได้
เพราะมันได้ฟิล
แกยืนนานไม่ได้แกปวดขาไอ้โอ๊ยเนี่ยจริง
นะคะ ยืนนานไม่ได้ค่ะ
ครับ
พอร้องไปแล้ว
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของยายนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ฮะ
แกสามารถทำเพลงของเบนชลาทิศให้กลายเป็นสมศรีม่วงสอนเขียวได้
นี่
แต่หนูเห็นด้วยเพราะ
จาน ทำไมมาคราวอื่นๆนี่ร้องผ่องศรีวรนุชร้องอะไรอย่างงี้นะครับ
พอดีวันนี้เปิดเจอเพลงผู้ชาย
ครับวันนี้
แต่แกร้องเป็นตัวแกนะลืมเบนไปเลย
ใช่ ครับ
อันนี้เป็นสไตล์อย่างที่คุณอาเจนบอกเลยใช่แต่ว่า
จริงป่ะ
จริงเด้
จริง
คิดไปเอง
จ้ะ แต่ว่าแหมวันนี้เลือกเพลงโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยแหมชื่อเพลงก็
อ้าว ใครเลือกเรามันเปิดป้ายเจอ
นั่นน่ะสินะชื่อเพลงมันเป็นลางยังไงก็ไม่รู้
โอเคเอาปรบมือให้คุณใจพวงนะคร
คัรับเดี๋ยวผมไปส่งพี่กิ๊ก
บ ไปส่งก่อนนะฮะ
แล้วก็เดินไปนั่งก่อน
เอาละครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะส่งคะแนนโหวตมานะครับ 4777222 นะครับพิมพ์ที่1คือเชียร์สันป่าตองนะฮะถ้าพิมพ์ที่2ก็คือทางด้านของราชบุรีนะฮะ
ราชบุรี ครับที่1กับที่2 ไปเลือกกันนะครับ
ที่ 1กับที่ 2นะฮะ
ช่วงหน้าเรากลับมาดูครับตอนนี้เขาบอกคะแนนโหวตออกมาแล้วครับใกล้เคียงกันมากคะแนนโหวตจากทางบ้านนะแต่ยังไม่บอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะฮะคอยติดตาม
แต่ยังไม่บอกเท่าไหร่ เดี๋ยวกลับมาดูว่าคุณป้าพวงนะฮะจะทำคะแนนไปเท่าไหร่น้องกระต่ายจะทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับในกิ๊กดู๋สงครามเพลงถ่ายทอดสดคร
ช่วงหัน้าครับ
บ
ผ่านการร้องไปแล้ว2คน ตอนนี้ต้องมาดูคะแนนนะครับเมื่อสักครู่นี้เชียงใหม่ตามอยู่45คะแนนจาก 1,000 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าน้อยมากตอนนี้คนที่2ร้องไปแล้วน้องกระต่ายหลานกับคุณยาย12กับ74
45 คะแนน มาดู มาดูคะแนนน้องกระต่ายก่อนนะฮะ
กระต่ายร้องก่อน
คะแนนคณะกรรมการครับคณะกรรมการครับคะแนนของน้องกระต่ายนะครับคะแนนของน้องกระต่ายออกมาคือ
กรรมการครับ โอ้โห
935 คะแนนครับโอ้โห
มากทีเดียวนะครับ935 จาก
35 คะแนน
1,000 ครับ
รวมเลยนะ
รวมเลยครับรวมจาก 2คนแรกครับ
ผมขอรวมเลยนะรวมกับของเดิม870นะครับออกมาเป็น 1,805 คะแนนนะครับ เอาละครับตอนนี้
เชียงใหม่มีแล้ว 1,805 คะแนนจาก2คนนะครับ
ครับ
มาดูคะแนนจากฝั่งบ้านโป่งราชบุรีครับคุณยายพวงได้คะแนนออกมาเป็น เอาละสิ 855 คะแนนครับ
ร้อยกว่าครับอันนี้ครับ 855
และเมื่อรวมกับคนแรกคะแนนรวมของบ้านโป่งคือ 1,770 ครับ
เอาละครับตอนนี้ พลิกขึ้นมานำแล้วครับสันป่าตอง
พลิก กลับไปกลับมาแล้วนะครับตอนนี้เชียงใหม่กลับมานำอยู่35คะแนนครับ
35 คะแนนนะฮะ1,805 คะแนนกับ 1,770 คะแนนเอาละครับ
คะแนนผ่านไป 2,000 คะแนนคะแนนผลต่างมีเพียง35ถือว่า2ทีมนี้
สูสีมาก
สูสีอย่างยิ่งนะครับจาก 2,000 คะแนน
สูสีมากขอบคุณคุณ ป้าพวงและน้องกระต่ายก่อนนะครับขอบคุณครับเชิญประจำที่เชิญประจำที่
ป้าพวงและน้องกระต่ายขอบคุณครับ เอาละครับส่งกลับก่อน
เอาไงดีคุณดูผมหรือว่าคุณจะร้องก่อน
คราวที่แล้วเราใช้หญิงฉุบคราวนี้เราใช้วิธีว่าทีมไหนคะแนนน้อยให้โอกาสทีมนั้นร้องก่อน
ร้องก่อนเดี๋ยวตอนนี้เขาตามอยู่เขายังไงดีบ้านโป่งเนี่ย
นะ ลองฟังสองฝั่งเลยไหมตอนนี้เหลือคนสุดท้ายของทั้งสองฝั่งแล้วคนตัดสินนะฮะ
เอาเลย ฮะฮะฮะ ครับ
ฝั่งบ้านโป่งนะครับเราจะ คุยกับ อบตนะฮะ
อบตเหรอ
ครับเป็นอบต้
โอ
นายกอบตคุ้งพยอมใช่ไหมฮะคุณสมบัติจินศิลป์สวัสดีครับคุณสมบัติ
ครับ นู่นฮะนู่นฮะบ้านโป่งฮะสวัสดีฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านโป่งนะบ้านโป่ง
บ้านโป่งบ้านโป่งบ้านโป่ง บ้านโป่ง
คุณสมบัติครับ
ครับ นั่นฮะนั่นฮะ
นะเจอแล้วนะ
สมบัติ
คุณสมบัติครับจะพูดอะไรกับน้องตะแกครับคนสุดท้ายครับ
ก็
35 คะแนนเอง
ป้าพวงรอดแล้วผมคงไม่ห่วงแล้วครับนะฮะ
<laughs>
ก็ฝากน้องตั๊กแล้วนะครับ
ฝากน้องตั๊กว่า
ครับผมครับผม
ตาแกนะ
ฝากน้องตั๊กว่า
น้องตั๊กสู้ๆตั๊กแกสู้ๆ
ตั๊กแกสู้ๆนะครับ
โอเค
จะฝากท่านผู้ชมที่เขากำลังจะโหวตอยู่ยังไงบ้างครับ
ก็ขอฝากพี่น้องชาวราชบุรีนะครับ ตอนนี้คะแนนตามอยู่นะครับ ช่วยน้องตั๊กแกสักหน่อยนะฮะช่วยกันทั้งจังหวัดเลยนะครับ ครับ
เอาล่ะ
ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ้าวฝั่งเชียงใหม่บ้าง
ฝั่งเชียงใหม่นะฮะฝั่งเชียงใหม่ทางด้านนี้
เหลือน้องนุ่นคนเดียวน้องนุ่นคนสุดท้าย
เหลือน้องนึงคนเดียวนะฮะนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่แถวสัมปะตองนั่นแหละครับ
ครับ
คงบ้านนี้ก็คงน้องคงอยู่ด้วยนะครับ
บ้านพระบาทยั้งหวีดเหรอฮะผมออกเสียงถูกไหมยั้งหวีด
ยังหวีดนะ คุณวิรัตนะครับคุณวิรัตเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮ
คุณวิรัตครับ
ครับผม
ะมีอะไรพูดอะไรกับน้องนุ่นไหมฮะหรือทีมเราครับ
จะบอกอะไรน้องนุ่นครับ
ครับผมเป็นตัวแทนของ สันป่าตองนะครับได้นำลูกหลานของสันป่าตองมาฝากไว้กับอ้อมใจ
ครับ
นี่
มิลานเพลงทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ถ้าไงก็ช่วยกดคะแนนให้กับทีมสันป่าตองตัวนะครับ ถ้าท่านกดคะแนนให้ก็เหมือนกับท่านได้มีส่วนร่วม ในการทำบุญสร้างหอระฆังของวัดพระบาทยางหวีในครั้งนี้นะครับ
นี่นี่ เฮ้ นี่ นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับ
ผมว่า ขอบคุณครับผมว่าแกต้องเป็นมัคทายกมาก่อน
ครับเสียงหนึ่งจากท่านก็เหมือนสวรรค์ประทานมาเฮ่อนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะพี่น้องสันป่าตองนะครับท่านจะไปลืมนะครับ
ครับ
กลมหนึ่งกลมเกลียวกลมเดียวสันป่าตองครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่วิรัต
แกต้องเป็นมัคคทายกมาก่อน
ยกมาก่อน
ช่วงประกาศไปเรื่อยๆ
โอเคมาฟังคนสุดท้ายก่อน
คนสุดท้ายก็ต้องฟังบ้านโป่งก่อนนะครับตาแกพร้อมไหมคะ
ผมว่าแกไม่ไหวแล้วมั้ง
พร้อมค่ะ
ไหว
โดนเพชรบาดไหลอยู่เพชรบาดไหล
เดี๋ยวยายเอง
เดี๋ยวผมไปดู น้องตั๊กแกนะครับคนสุดท้ายที่จะดูซิว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรจะครองใจท่านผู้ชมได้หรือไม่ปกติก็ได้ร้องคนสุดท้ายเสมอใช่ไหมคะกดดันไหม
มีบ้างค่ะ
มีบ้างนะจะร้องไห้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ร้องนะครับจะร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงแผลที่หัวใจค่ะ
แผลที่หัวใจของ
คุณจอมขวัญกัลยาค่ะ
จอมขวัญกัลยาเป็นเพลงช้าใช่ไหมครับ
เพลงช้าค่ะ
เพลงช้านะครับอ้าวพร้อมแล้วคนสุดท้ายนะครับคะแนนจะเป็นอย่างไรฝากไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกท่านจอมขวัญกัลยาโดยน้องตั๊กแก่แผลที่หัวใจเชิญ